สนับสนุนโดย
วาโก้บีเลิฟ
น้ำดื่มตราสิงห์ กิฟฟารีน อะบาโลนคอลลาเจน
และตอนนี้นะครับไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์สะสิทธิ์แล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมากับเรื่องน้ำท่วมเหนื่อยไหมครับช่วงนั้น
มันตามข้อมูลอยู่นะครับ ตามข้อมูลมันก็ไม่เหนื่อยเท่ากับคนที่ไปช่วยเขาตาม ตามหน้างานนะครับ ผมอยู่ผมนั่งเล่น
ครับ
Facebook อยู่บ้าน
ครับ
นะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาผมได้เห็นอาจารย์เนี่ยในรายการต่างๆ
ฮะ
อาจารย์จะเป็นคนที่พูด
ช่วงช่วงนั้นน่ะเหนื่อย
เหนื่อยช่วงนั้นเหนื่อยใช่ไหมฮะ
นะครับ แต่ผมทำช่วงเดียวนะ
ครับ
นะครับ พอช่วงแรกๆเสร็จผมก็จะไม่ออกไป พูดอะไรมากๆอีกครับ
ครับ ตอนนั้นพอพูดเยอะๆแล้วอาจารย์รู้สึกไงบ้างครับ มันมันมันดีไหม
คือเป้าของเราเนี่ยคือต้องการเตือนคนว่าน้ำมันอาจจะท่วม
อืม
แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มันมีพื้นที่ที่มันน่าจะท่วมแน่ๆอยู่ สองสาม จุดผมอยากจะบอกเขา
อืม
พอผมบอกเสร็จผมก็คิดว่าผมก็กลับไปสู่สื่อทางเลือกก็คือ
ครับ
ทำงานกับ YouTube ทำงานกับ Facebook
อืม
นะครับ เราทำงานแค่นั้นเราเราจำกัดตัวเองอยู่เขาเรียกว่า macro scale อะมองภาพกว้างภาพใหญ่
ครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้พูดมานานแล้วหลังจากที่น้ำท่วม แต่วันนี้จะได้เปิดโอกาสให้อาจารย์พูดละห้านาที
ครับ
กับอีกสิบเอ็ดวิทยากร
ครับ
เป็นไงบ้างครับ มีการเตรียมการยังไงบ้างไหมครับ กับการพูดวันนี้
ยังไม่ได้ซ้อมเลยครับ <laughs> ทำทำสไลด์ปกติไม่เคยซ้อมนะ
ฮะ
ถ้าอยู่อย่าง YouTube นี่ก็ไม่ได้ซ้อมอ่ะบางทีพอเริ่มขึ้นมาเราก็ไม่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงไม่ได้เตรียมไว้ก่อนว่าจะพูดอะไรนะครับ
ครับ แล้วมันจะคุมได้ไหมอ่ะทุกอย่างต้องอยู่ในห้านาทีอะฮะอาจารย์
ไม่ไม่เป็นไรมั้งครับ
<laughs>
<laughs> ผมผมคิดว่าไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนมาแสดงอะไรไงเราก็ทำแบบที่เราเราเคยทำอ่ะ
ครับ ครับ
นะครับก็แค่นั้นเอง
แต่วันนี้จะเน้นในเรื่องของพลังคิดบวก ซึ่งถ้าพูดถึงพลังบวกเนี่ยอาจารย์คิดว่ายังไงบ้างครับ กับสังคมไทยในตอนนี้
คือผมมาบวกกับน้ำท่วมอยู่แล้วไง
อืม
โดยรวมเนี่ยผมชอบน้ำท่วมผมชอบเล่นน้ำผมชอบเห็นน้ำที่มัน
ครับ
มันเต็มเต็มอ่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าพอมันเดือดร้อนคนเดือดร้อนเนี่ยเราส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยเราก็รู้สึกว่าเดือดร้อนไปกับเขาแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมบวกกับน้ำท่วมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับผมเวลาน้ำท่วมปุ๊บผมเห็นข้อดีมาก่อนอยู่แล้วผมเห็นถึงระบบนิเวศผมเห็นถึงเรื่องของ เวลาที่ ปลามันจะได้วางไข่นะฮะมันต้องมาจากคนละคลองมันต้องออกมาที่กอหญ้ากอข้าว
ครับ อืม
นะครับแล้วพอต่อจากนี้ปุ๊บเราก็จะมีทุ่งนาที่ชะล้างสารพิษชะล้างปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงไปได้ตั้งเยอะ
ครับ
ผม เรื่องน้ำท่วมเนี่ยเรื่องใหญ่ๆคือมันเรื่องบวกอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของการเติมความอุดมสมบูรณ์ให้แผ่นดินอยู่แล้ว
อืม
มันคือเรื่องน้ำท่วมโดยตัวของมันเป็นเรื่องบวก
ครับดังนั้นนี่คือด้านบวกจริงๆที่เราได้ได้เห็นกัน
จริงๆมันบวกอยู่แล้วน้ำท่วมคือด้านบวก
แต่ถ้าคนที่แบบว่าไปไปไปอยู่ณตรงนั้นบ้านอยู่ตรงกลางใจที่ควรจะต้องปลูกปลูกปลูกข้าวหรือปลูกอะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นเรื่องด้านลบไปสำหรับเขา
อันนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็มาปรับไงฮะว่าเราจะอยู่กับด้านบวกยังไง
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ถ้ามันไม่ได้ท่วมมานานไงไม่ได้ท่วมมานานคนก็ลืมไปว่าจริงๆเรามีปรากฏการณ์หรือมีกระบวนการน้ำท่วมอยู่
ครับ
นะครับ
ซึ่งอย่างวันนี้อาจารย์คิดว่าไงบ้างครับที่ต้องมาพูดกับอีกสิบเอ็ดคนด้วยกันวันนี้เราจะเป็นเอ็กซ์เพรททางด้านน้ำท่วมเลย
จริงๆผมไม่ได้เป็นนะผมผมเป็นนักธรณีวิทยาผมเป็นนักอนุรักษ์ผมเป็น
เออแต่อาจารย์ไกล
เอ็น จี โอ ผมผมผมเป็นผู้บริหารองค์กรผมไม่ได้ทำอะไร
ครับ
นะครับผมไม่เป็นนักวิชาการ
อย่างวันนี้เราจะมาในฐานะอะไรครับถ้าถ้าอาจารย์จะจะเรียกว่าเพราะเขาบอกว่าสิบสองคนเนี่ยที่จะมาก็คือจะมาใน
เออ ผม
เอ็กซ์เพรในแต่ละในแต่ละด้าน
ผมคงเป็นคนที่บอกว่าเราจะหาข้อมูลยังไงมากกว่าเพราะว่าความรู้เรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันอยู่กับคนรุ่นรุ่นพ่อผมรุ่นแม่ผมเนี่ยผมใส่เสื้อพ่อมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
<laughs> เสื้อไม่ได้ซัก หยิบได้ตัวนี้พอดีเลยพ่อเก็บไว้ตอนนี้น่าอายุเกินหกสิบปีเนี่ย
<laughs> ครับ นี่เหรอฮะ
เออพ่อไม่ค่อยได้ใส่นะครับ
โอ้โห เฮ้ยมันดูใหม่มากเลยอาจารย์
เออพ่อไม่ไม่ค่อยได้ใส่
ครับ
<laughs> แต่ว่า เออผมคิดว่าความรู้เรื่องน้ำท่วมเป็นเรื่องของรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมแม่ผมแปดสิบห้าทันน้ำท่วมปีแปดห้า
ครับ อืม
นะครับแต่คราวนี้พอเราไปทำเขื่อนไงเราก็ตัดขาดนอกจากตัดขาดน้ำออกจากการท่วมประจำปี
ครับ
เราก็ตัดขาดความรู้ออกจากผู้คนด้วยแต่ผมคิดว่า
อืม
ในวันนี้เนี่ยเราก็ต้องเติมความรู้ไปเพราะความรู้เนี่ยมันจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้น
ครับ
ในถ้าเกิดมันมีการท่วมอีกนะครับมันก็คือการที่ต้องว่าพอมันเกิดตั้งแต่ต้นฝนมาเนี่ยเราจะต้องดูอะไรพอถึงเวลาจะน้ำท่วมเนี่ยผมคิดว่าไม่มีใครบอกเราได้อะผมอยากให้ผู้คนประเมินตัวเอง
ครับ
และประเมินครอบครัวประเมินชุมชนประเมินหมู่บ้านประเมินตำบลอำเภอจังหวัด
ครับ
แล้วเราจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหน จะหนีไปหรือจะช่วยคนอื่น
ครับ
นะครับเราประเมินเราประเมินตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็สร้างทางเลือกนะครับโดยไม่ต้องรอฟังว่า
ใครจะต้องมาบอกเราว่าอะไรยังไง
เออเออใช่
หัดคิดแล้วก็ตัดสินใจด้วยข้อมูลที่ตัวเองมีสักทีหนึ่ง
นะครับ นะครับ เออใช่นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
แบบนี้ใช่ไหม
เราไม่ใช่ตัวเองด้วยนะก็จะต้องโยงตัวนี้ไปสู่เครือข่ายตั้งแต่ครอบครัวขยายออกไป
ครับ
จนในที่สุดเราจะทำยังไงกับประเทศนี้ร่วมกัน
ครับจากก็อาจจะจากครอบครัวอาจจะเป็นหมู่บ้านแล้วให้มันกว้างไปเรื่อย
ใช่ นะครับเราจะพาตัวให้รอดแล้วก็ออกไปช่วยคนอื่นยังไง
ดังนั้นผมถามอาจารย์หน่อยดีกว่า น้ำมันจะท่วมไหมครับเนี่ย เร็วๆเนี้ยหรือว่าจะท่วมหนักแบบที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนนี้ป่ะฮะ
ไม่ทราบอะครับมันอาจจะท่วมหรือไม่ท่วมก็ได้แต่ว่าถ้าเราคิดเราคิดว่ามันมีโอกาสท่วมเนี่ยเราจะไม่เสียหาย
อืม
มากนักเพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวไงทุกคนก็จะต้องเตรียมเตรียมความพร้อมของตัวเองแล้วก็อย่าเอาอะไรที่มันต้องเสียหายต้องมีค่าเนี่ยไปเอาไปไว้ในที่ที่ มัน มันอาจจะท่วมได้ตั้งแต่ทะเบียนบ้านใช่ไหมก็มีค่ามากใช่ไหมครับ
ครับ
โฉนดที่ดินทะเบียนบ้านที่เป็นเอกสารที่มันสูญหายแล้วลำบากเนี่ยอันนี้ก็มีค่ามากไปจนถึงเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับหรือชีวิตของคนที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ถ้าเราเรารู้สึกว่าน้ำอาจจะท่วมได้แล้วเรารู้ว่ามันจะท่วมมาหาเราเวลาไหนอย่างไรพอประมาณได้นะครับผมคิดว่ามันก็ไม่เสียหาย
อืม ครับ ใช่ครับ
ผมไม่อยากให้กลัวน้ำท่วมอ่ะแต่อยากให้รู้ว่าถ้าน้ำท่วมเราจะ เราจะรู้เราต้องรู้ก่อนรู้แล้วเราจะทำยังไง
ก็อย่างเมื่อวันก่อนผมไปสำนักงานเขตต้องเซ็นเอกสารเขาบอกว่าห้ามใช้หมึกซึมแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
ต้องใช้หมึกแห้งอย่างเดียวเพราะว่าน้ำท่วมแล้วมันหาย
เอาเป็นอันนี้ก็เป็นความรู้เป็นความ
อันนี้ก็แบบเอ้ยสิ่งใหม่เราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันมี detail แบบนี้ด้วยดังนั้นวันนี้ผมได้ข่าวว่าจะมีประชาชนจะมีคนมาดูแล้วก็จะมาฟังกันเยอะมากอาจารย์คาดหวังว่าพวกเขาจะได้อะไรกลับไปครับจากวันนี้
ครับ ครับครับ ผมหวังว่าเขาจะไปซื้อแผนที่
อืม
เออเขาเขาจะไปซื้อแผนที่ เขาจะ ให้ลูก
แผนที่เมืองไทยเนี่ยฮะอาจารย์
ก็เขาอยู่ตรงไหนก็ซื้อแผนที่แถวๆนั้นก็ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วก็ผมหวังว่าเขาจะให้คนที่ใช้เทคโนโลยีเป็น ไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆที่มันเป็นแหล่งข้อมูล
ครับ
แล้วเขาก็จะคุยกันเรื่องนี้มากขึ้น
อืม
จนในที่สุดแล้วผมคิดว่า เอ่อ ถ้าเรามีลูกที่ว่ายน้ำไม่เป็นเราให้ลูกว่ายน้ำเป็นก็ไม่เสียหายอะไรนี่ใช่ไหม
ครับ อ่า ใช่ครับเป็นการเตรียมตัวเตรียมพร้อมด้วยนะครับ
ครับ นะครับผมรู้สึกเนี่ยผมไม่ค่อยรู้สึกถึงเรื่องอื่นนะผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดคนเราว่ายน้ำเป็นกับพายเรือเป็นเนี่ยน้ำท่วมก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
จริงครับได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเจอข้างในนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
จะทุกข์หรือสุขมันอยู่ที่ตัวเรานะครับแล้วแต่แต่ละคนจะนิยามมันว่าอะไรแต่ถ้าถามถึงความสุขของผมนั้นอยู่ใกล้นิดเดียวครับความสุขผมอยู่ที่ใจครับอยู่กับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดแต่บางครั้งเนี่ยคนเรามักจะมองข้ามมันไป แต่ถ้าพูดถึงกิจกรรมที่สนุกสนุกนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีกิจกรรมในช่วงปีใหม่แล้วหรือยังแต่ถ้าไม่มีนะครับติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
คือแทนที่จะไปเมาไปเสียเงินเสียสุขภาพอาจจะเสียชีวิตนะครับมาทำสิ่งที่ดีงามซึ่งเป็นสิริมงคลต่อตัวตนเองการสวดมนต์นี่ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลหรือทุกศาสนา
ครับ
ก็จะมีการสวดเพราะเป็นเรื่องที่ดีงามมากวันนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้มีการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วครับว่าการสวดมนต์นั้นเนี่ยมีประโยชน์นอกจากต่อตัวเอง
อืม
คือจิตใจจะสงบสุขภาพจิตจะดี
มีสติมีสมาธิ
คิดแต่เรื่องที่เป็นมงคลเพราะการสวดมนต์จะมีแต่เรื่องเป็นมงคลทั้งนั้นเรื่องดีงามทั้งสิ้นเนี่ยยังเป็นประโยชน์ต่อชุมชน
ครับ
ต่อสังคมและในกรณีนี้ยังได้ถวาย
ครับ
พระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวและศาสนาของเราด้วยครับ